คลิปนี้รวบรวมเนื้อหามาจากทั้งนิยาย เกม และภาพยนตร์ และมีสปอยเลอร์เกี่ยวกับจุดจบอันน่าเศร้าที่สุดของตัวละครที่น่ารักที่สุดในฮอบบิทนะครับ เศร้าใจ แต่ก่อนอื่น
これは、ボーリングだ。新しいものはない。見るものなんてないよ。あ、なんだ？一体なんだこれ？
バカな。
それは、ブルーライト。ブルーライトが全てを破壊する。幸いにも、潜在的な被害を軽減するのに役立つ方法が。
Ophtus Hover โดยเลนส์กรองแสงสีอ่อนสบายตา กรอบแว่นทรงกลมที่ไม่ธรรมดาครับ เพราะออกแบบมาเพื่อรูปหน้าคนเอเชียโดยเฉพาะ ขาแว่นบางกว่าแว่นทั่วไปเบาสบายแค่ 24 กรัม แต่แข็งแกร่งกว่า 2-3 เท่า
Ophtus Hover、lighter than air、faster than light。
ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิป พร้อมโค้ด FANSFACTION รับทันทีส่วนลด 100 บาท พร้อมแล้วก็ intro มา
Be on your guard. There are older and fouler things than orcs in the deep places of the world.
ว่ากันว่าในมุมมืดของ Middle Earth นั้นนะครับ มีสารพัดสิ่งชั่วร้ายซุ่มซ่อนอยู่ สิ่งที่เลวร้ายจนไม่มีใครกล้าเรียกขานหรือตั้งชื่อให้มัน Watcher in the Water ก็คือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ว่าครับ มันคืออสุรกายหน้าตาคล้ายปลาหมึกที่โผล่เข้ามาโจมตีคณะพันธมิตรแห่งแหวน โดยเฉพาะตัวโฟรโดที่หน้าประตูมอเรีย นับตั้งแต่สมัยเด็กที่ดู Fellowship of the Ring เป็นครั้งแรกเนี่ยตัวแอนนี่ก็สงสัยมาตลอดนะครับว่าไอ้เจ้าหมึกนี่เนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่ และมันมาจากไหน ซึ่งในหนังเนี่ยนอกจากฉากที่มันปรากฏตัวแค่ไม่กี่สิบวินาทีแล้ว หนังก็ไม่ได้พูดถึงมันอีกเลยครับ แถมในนิยายเนี่ยก็มีข้อมูลของมันอยู่น้อยมาก เรียกได้ว่ามันเนี่ยรายล้อมไปด้วยปริศนาเลยแหละ ในคลิปนี้แอนนิกเลยจะขอเล่าถึงเจ้า monster ลึกลับแห่ง Middle Earth ตัวนี้สักหน่อย รวมถึงตั้งข้อสังเกต ซึ่งก็คือการเดานั่นแหละครับ ว่าจริงๆแล้วมันคือตัวอะไร มาจากไหน อยู่ฝ่ายไหน และมีบทบาทอย่างไรต่อเรื่องราวการเดินทางของโฟรโดบ้าง เจ้า Watcher นี่ปรากฏมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยครับ ในหนังสือ The Lord of the Ring ภาคแรก The Fellowship of the Ring คณะเดินทางเพิ่งจะออกเดินทางจากริเวนเดลเพื่อเดินทางไปยังภูมรณะ เพื่อทำลายแหวนประมุขของซารอน ระหว่างการเดินทางพวกเขาก็พบเจอเข้ากับเทือกเขามิสตี้ครับที่ตั้งตระหง่านเป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่ และต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางที่เลวร้ายพอๆกัน 2 เส้นทางเพื่อข้ามเขาไป ทางแรกก็คือการเดินข้ามยอดเขาคาราทรัส ที่ว่ากันว่าหนาวเย็นและโหดร้ายกับนักเดินทางแบบสุดๆ ส่วนอีกทางก็คือการเดินลงไปในความมืดมิดของเหมืองมอเรีย หรือนครคาซัดดูม อดีตนครใหญ่ของคนแคระที่ตอนนี้กลายเป็นเขาวงกตมืดที่ซ่องสุมกำลังของพวกออร์คและสารพัดสิ่งชั่วร้ายอื่นๆ ตอนแรกพวกเขาก็ลองปีนเขาฝ่าหิมะไปครับ แต่ไปไม่นานก็ไปไม่รอดครับเพราะสภาพอากาศอันโหดร้ายของคาราทาส หลักว่าภูเขาแห่งนี้มีเจตจำนงที่จะขับไล่ผู้บุกรุกออกไป ซึ่งในหนังเนี่ยก็นำเสนอว่าพายุหิมะที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นฝีมือของซารุมานที่ใช้พลังของตัวเองสร้างพายุ หรือไม่ก็ใช้วาทศิลป์เป่าหูจิตวิญญาณของคาราทราสครับให้ขับไล่ผู้บุกรุกออกไป สุดท้ายคณะพันธมิตรก็ต้องยอมแพ้ และหาทางเข้าไปในเหมืองมอเรียผ่านทางประตูด้านตะวันตก พื้นที่ตรงนี้เป็นหุบเขาที่ตรงกลางมีทะเลสาบขนาดใหญ่ เหลือที่ตรงขอบทะเลสาบให้เดินอยู่นิดเดียว พอมาถึงทะเลสาบที่มีผิวน้ำนิ่งดำมะเมื่อม คนในกลุ่มก็เริ่มรู้สึกอึดอัด ครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนมีอะไรบางอย่างที่โคตรชั่วจับจ้องอยู่ โดยเฉพาะโฟโดที่ดูจะสัมผัสความรู้สึกนี้ได้ดีที่สุด เขารู้สึกหวาดกลัวทะเลสาบขึ้นมา และเตือนไม่ให้คนอื่นขว้างอะไรไปกระทบผิวน้ำในระหว่างที่แกนดาฟกำลังหาทางเปิดประตูมอเรีย ซึ่งมันก็มีคนขว้างหินลงน้ำจนได้ละครับ ในหนังเนี่ยเป็นฝีมือของเมอรี่กับปิปปินเจ้าเก่า แต่ในหนังสือเนี่ยสองคนนี้ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับ คนที่โยนนั้นเป็นโบโรเมียที่ดูจะไม่ชอบใจที่แกนดาฟพาทุกคนมาที่ทะเลสาบนี้ตั้งแต่แรก เมื่อหินหล่นกระทบผิวน้ำก็เกิดเป็นลูกคลื่นตีวงออกไป แต่ที่แปลกก็คือเจ้าคลื่นนี้ดันเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งเรื่อยๆ และหลังจากแกนดาฟเปิดประตูได้แล้ว และทุกคนกำลังจะเดินเข้าไป โฟรโดก็ถูกอะไรบางอย่างกระชากตัวจนล้มลง มันคือหนวดยาวสีเขียวซีดเส้นหนึ่งที่มีนิ้วอยู่ตรงปลาย รวบเข้าที่ข้อเท้าของฮอบบิทผู้ถือแหวน จากนั้นก็ตามมาด้วยหนวดเหมือนกันอีก 20 เซนที่โผล่พรวดทะลุผิวน้ำขึ้นมา ทุกคนต่างตะลึงงันกับการโจมตีนี้ จะมีก็แต่แซมที่พุ่งถลาเข้าไปฟันหนวดที่พันเท้าของโฟรโดอยู่ จนมันยอมปล่อยในที่สุด จากนั้นแกนดาฟก็สั่งให้ทุกคนวิ่งเข้าไปในประตู ปล่อยให้เจ้าอสุรกายที่กำลังโกรธจัด ใช้หนวดกระชากประตูและก้อนหินต้นไม้ที่อยู่รอบๆถล่มลงมาปิดทางเข้า ผลสุดท้ายแกนดาฟกับคณะพันธมิตรก็เลยติดกับครับ ไม่มีที่ไหนให้ไปอีก นอกจากเดินฝ่าความมืดของเหมืองมอเรีย จนกว่าจะทะลุประตูอีกฟาก ซึ่งก็กินเวลาหลายวันอยู่ครับ เพราะเหมืองนี้มันซับซ้อนมาก หลังจากถูกเจ้าอสุรกายโจมตี โฟรโดก็ย่องมาถามกับแกนดัฟว่า What the f was that? และมีไอตัวแบบนี้อยู่อีกกี่ตัวกัน พ่อมดแกนดาฟที่เป็นผู้รอบรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตใน Middle Earth จึงตอบว่า
ข้าไม่รู้
แต่เจ้าหนวดพวกนั้นล้วนถูกควบคุมโดยเจตจำนงเดียว มีบางอย่างคืบคลานหรือถูกขับไล่ออกมาจากผืนน้ำอันดำมืดใต้ขุนเขา และมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เลวร้ายกว่าพวกออร์คซุ่มซ่อนอยู่ในที่ลึกใต้โลก แต่พ่อมดก็คิดอยู่ในใจครับว่าไม่ว่าไอตัวที่อยู่ในทะเลสาบจะเป็นอะไร มันนั้นจ้องเล่นงานโฟรโดก่อนเป็นคนแรก ส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าแกนดาฟเนี่ยน่าจะรู้เราๆละครับว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ แต่เลือกที่จะไม่พูดออกมาเพราะกลัวว่าจะกระทบขวัญกำลังใจของคนในคณะเดินทาง นั่นแปลว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่เลวร้ายแบบสุดๆแน่นอนครับ ถึงจะไม่มีใครรู้ว่าเจ้าสิ่งนี้เป็นตัวอะไร แต่เรื่องเล่าขานของมันก็เป็นที่โจษจันในหมู่คนแคระ และหากดูจากการที่มันโผล่ออกมาจากใต้ขุนเขา หลายคนเขาก็เดากันว่ามันน่าจะถูกเจ้าบาร็อกขับไล่ออกมา หรือถูกรบกวนโดยสงครามระหว่างคนแคระกับพวกออร์คจนต้องไต่หรือแหวกว่ายขึ้นมาตามลำน้ำใต้ดินจนกระทั่งถึงทะเลสาบหน้าประตูแห่งดูริน ทะเลสาบนี้เกิดจากการไหลมารวมตัวกันของน้ำจากสายธารแห่งซิรานอน ซึ่งมีตาน้ำอยู่ที่ไหนสักแห่งใต้ดินครับใกล้กับมอเรีย ไหลขึ้นมาเป็นธารน้ำเลียบข้างถนนใหญ่ที่ทอดตัวไปยังนครออสอินเอดิล เมืองหลวงของอาณาจักรเอเรกิออน เป็นเสมือนสายน้ำที่เชื่อมต่อระหว่างนครของคนแคระและเอลฟ์โนดอร์ แต่ต่อมาสายน้ำนี้ก็เกิดเอ่อล้นขึ้นมาเหมือนมีใครหรืออะไรบางอย่างไปขวางกั้นไว้ในยุคที่ 3 ทำให้ประตูดูรินถูกรายล้อมไปด้วยทะเลสาบและถูกปิดกั้นจากดินแดนโดยรอบ พอนานวันเข้าทะเลสาบก็มีขนาดใหญ่และลึกขึ้นเรื่อยๆ น้ำในทะเลสาบเริ่มกลายเป็นสีดำ เมื่อนั้นเองครับที่มีคนเริ่มพบเห็นเจ้า Watcher อยู่ในทะเลสาบ และหนึ่งในนั้นก็คือพวกของบาลินที่เดินทางกลับเข้าไปพยายามยึดเหมืองมอเรีย หรือนครคาซัดดูมขึ้นมาให้กับพวกคนแคระเมื่อประมาณ 30 ปีก่อนหน้าเหตุการณ์ใน The Fellowship of the Ring โดยไม่ได้รู้ตัวเลยว่าทั้งเมืองและเจ้า Watcher จะกลายเป็นจุดจบของพวกเขา ใครที่เคยดู The Hobbit ก็น่าจะจำบาลินได้นะครับ เขาเป็นคนแคระที่แก่ที่สุดอาจจะแก่รองเป็นอันดับ 2 รองลงมาจากทอรินโอเคนชิลนะครับ ซึ่งในหนังทอรินโคตรหนุ่ม แต่หนังสือทอรินแก่มากครับ บาลินเนี่ยเป็นคนแคระเฒ่าครับที่คอยให้คำแนะนำกับบิลโบ หลังการผจญภัยที่เอเรบอร์เขาก็พาคนแคระกลุ่มหนึ่งเดินทางไปยึดเหมืองมอเรียคืน โดยในกลุ่มเนี่ยมีโอรีกับโออิน ที่เคยร่วมทางไปกับคณะของทอรินอยู่ด้วย แต่พอเข้าไปในมอเรียทั้งกลุ่มก็หายต่อมไปเลยครับ ไม่มีใครได้ข่าวคราวอีก พอรู้ข่าวอีกทีก็ตอนที่คณะพันธมิตรแห่งแหวนเดินทางเข้าไปในมอเรีย และไปเจอเข้ากับสมุดบันทึกแห่งมาซาบู ซึ่งเขียนถึงความล้มเหลวของพวกเขาในการยึดเหมืองมอเรียคืน ตัวบันทึกเนี่ยสภาพเละเทะมากครับ เหมือนกับผ่านศึกสงครามมาเยอะ หน้าหลายหน้าขาดหายไป แถมยังมีรอยไหม้และรอยเลือดเปรอะทั่วไปหมด ในบันทึกเขียนไว้ว่าในปี 2989 ของยุคที่ 3 บาลินได้เดินทางกลับมาถึงมอเรีย และได้ทำการรบพุ่งกับพวกออร์คที่อาศัยอยู่ตามห้องโถงอันเก่าแก่ของคาซัดดูม จนในที่สุดฝ่ายบาลินก็ได้รับชัยชนะ ตัวบาลินเองได้สถาปนาตนคือเป็นเจ้าแห่งมอเรียคนใหม่ภายในห้องเก็บบันทึก และตลอด 5 ปีต่อมา พวกคนแคระก็ใช้เวลาตั้งรกรากอยู่ในบ้านใหม่ของพวกเขา และออกสำรวจลึกลงไปใต้ขุนเขา พวกเขาค้นพบขวานของดูรินที่ 1 และสิ่งของอื่นที่ทำจากแร่มิทริลอันล้ำค่า เรียกได้ว่ามาไม่เสียเที่ยวเลยครับ แต่การครองมอเรียของบาลินก็ช่างสั้นนะครับ โอรีได้เป็นคนบันทึกเหตุการณ์ช่วงท้ายๆที่พวกเขาถูกกองทัพออร์คบุกโจมตีโดยไม่คาดคิดจากทางตะวันออก เมื่อบาลินเดินทางออกไปยังประตูดูรินฝั่งตะวันออกตามลำพัง ออร์คตัวหนึ่งก็โผล่มายิงเขาจากทางด้านหลังหินก้อนหนึ่ง บาลินจัดการสังหารมันลงได้ แต่แล้วตัวเขาเองก็ต้องสิ้นใจตามไป พวกคนแคระคนอื่นๆกูศพของเขาเข้ามาในเหมืองแล้วลั่นดานปิดประตูทางเข้าเอาไว้ ศพของบาลินถูกฝังไว้ในห้องแห่งมาซาบู หรือก็คือห้องเก็บบันทึกนั่นเองครับ จากนั้นพวกคนแคระก็เตรียมตัวป้องกันตัวเองจากการโจมตีเป็นระลอก แต่พวกออร์คก็มีมากมายมหาศาลเหลือเกิน ซ้ำร้ายพวกเขายังหนีออกจากเหมืองไม่ได้ด้วย เพราะนอกจากพวกออร์คที่กรูกันเข้ามาทางตะวันออกแล้ว ที่ประตูด้านตะวันตก น้ำในทะเลสาบยังเอ่อสูงขึ้นมาท่วมประตู และในน้ำก็มีเจ้าอสุรกายลึกลับคอยเล่นงานคนที่เข้าไปใกล้ประตู หนึ่งในคนที่ตกเป็นเหยื่อก็คือโออิน ที่ในหนังเป็นตาคนแคระหูหนวกพี่ชายของกลออิน พ่อของกิมลี่ เขาพลาดท่าถูกเจ้า Watcher เล่นงาน และน่าจะถูกจับฉีกเป็นชิ้นๆกลืนลงท้องไป พอพวกคนแคระติดกับ พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากตั้งรับอยู่ในห้องแห่งมาซาบูจนกระทั่งพวกออร์คยกพลกันเข้าไปฆ่าพวกเขาจนหมด ซึ่งโอรีคนเขียนบันทึกเองก็ไม่รอดละครับ นั่นคือรายละเอียดอันน้อยนิดเกี่ยวกับเจ้า Watcher ที่มีการกล่าวถึงในนิยายนะครับ แต่หลังจากนั้นเจ้า Watcher in the Water ก็ถูกพามาปรากฏตัวทั้งในหนังและเกมที่อิงมาจากเรื่องราวในนิยาย ที่เด่นที่สุดก็คือในหนัง The Fellowship of the Ring ของปีเตอร์แจ็กสัน ซึ่งเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าประตูแห่งดูรินเหมือนกับในนิยายเป๊ะเลยครับ ต่างกันแค่ให้เมอรี่กับปิปปินเป็นคนปาหิน กับให้เจ้า Watcher มีหน้าตาเหมือนกับปลาหมึกขนาดยักษ์ ซึ่งเป็นการแต่งเติมเอาเองของเฮียปีเตอร์แกนะครับ ในนิยายเนี่ยเราไม่ได้เห็นตัวมันเต็มๆด้วยซ้ำ เห็นแค่หนวดไปสิบๆหนวด ทำให้ตัวละครบางตัวเนี่ยยังคิดว่ามันเป็นฝูงงูน้ำด้วยซ้ำ และใน concept art gallery ที่มาพร้อมกับ DVD Blu-ray ศิลปินผู้วาดภาพ Middle Earth อย่างจอห์นฮาวและอลันลี ก็บอกว่าการออกแบบหน้าตาเจ้า Watcher เนี่ยเป็นงานที่โหดหินยิ่งกว่าอสุรกายตนอื่น เพราะโทคีนเนี่ยเขียนถึงมันไว้น้อยเหลือเกินครับ เขียนถึงน้อยแต่ดันมีบทสำคัญซะนี่ ซึ่งสุดท้ายมันก็ออกมาเป็นปลาหมึกในหนังนี่แหละครับ ดีไซน์นี้ยังถูกนำไปใช้กับเกม Middle Earth ทุกเกมที่มีเจ้า Watcher ปรากฏตัว ทั้ง The Lord of the Ring The Third Age Battle for Middle Earth 2 The Lord of the Ring Online และ Lego The Lord of the Ring แล้วก็ยังมี Middle Earth Shadow of War นะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นตัวเจ้า Watcher ตรงๆ แต่ก็มีคำบอกเล่าของตัวละครว่ามีข่าวลือว่ามีคนพบอสุรกายประเภทนี้ อยู่ในทะเลแห่งเนอร์เนน ทะเลสาบขนาดใหญ่ทางใต้ของมอร์ดอร์ แต่เกมพวกนี้มันก็อาจจะไม่ canon นะครับ เพราะฉะนั้น confirm ไม่ได้ว่ามีเจ้า Watcher อยู่กี่ตัวกันแน่ สรุปเลยละกัน สรุปว่าเจ้า Watcher นี่มันเป็นตัวอะไรกันแน่นะ และมันอยู่ฝ่ายไหน มีจุดประสงค์อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าในการเข้ามาเล่นงานโฟรโด เป็นคำถามที่แฟนๆ Middle Earth บางส่วนถกเถียงกันมานานครับ ซึ่งก็น่าจะเหมือนกับคำถามอื่นๆแหละครับที่ไม่มีคำตอบที่ตายตัว เพราะโทคีนเขาไม่ได้บอกอะไรไว้เลย เพราะงั้นต่อไปนี้จะเป็นทฤษฎีและการคาดเดาล้วนๆครับ สรุปแล้วเจ้า Watcher เป็นตัวอะไรและมาจากไหน และมันอยู่ข้างเจ้าแห่งความมืดหรือเปล่า จะตอบคำถามพวกนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องมาดูกันก่อนครับว่าตอนนี้เรารู้อะไรเกี่ยวกับมันมั่ง ก็มี 1. ไอตัวนี้มันมีหนวด 2. มันอาศัยอยู่ในน้ำ 3. มันสามารถสัมผัสถึงอำนาจอันชั่วร้ายได้ ดูจากการที่มันพุ่งเข้าเล่นงานโฟโดเป็นคนแรก ทั้งที่คนอื่นก็อยู่ใกล้ๆพอกัน บางทีมันอาจจะสัมผัสได้ถึงพลังของแหวน และเข้าจู่โจมด้วยความกลัว บางทีมันอาจจะอยากได้แหวนไปใช้เอง ซึ่งเป็นปลาหมึกนี่จะเอาไปใช้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือมันอาจจะกินแหวนเข้าไปเหมือนที่อุงโกเลียนอยากกินดวงแก้วซิมมาริน อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ และ 4 ถ้าเราเชื่อตามที่แกนดัฟบอก เจ้าสิ่งนี้มาจากใต้โลก เจ้าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่มาจากใต้โลกครับ ซึ่งเป็นที่ที่มีสารพัดสิ่งที่ไม่มีใครรู้จัก ตอนที่ได้คืนชีพและกลายเป็นพ่อมดขาว แกนดัฟเล่าว่าในระหว่างที่เขากำลังสู้กับบาร็อกอยู่นั้น พวกเขาได้ตกลงไปในจุดที่ลึกที่สุดของโลก ลึกลงไปกว่าที่พวกคนแคระเคยขุด และได้พบเห็นสารพัดสิ่งน่ากลัวที่เก่าแก่ยิ่งกว่าซารอน จนแม้แต่ตัวเจ้าแห่งความมืดเองก็ยังไม่รู้จัก และถ้าหากไมอาอย่างซารอนยังไม่รู้จัก ก็แสดงว่าเจ้าพวกนี้นี่อยู่ในโลกมาตั้งแต่โลกถูกสร้างขึ้นใหม่ๆ ก่อนที่พวกไมอาจะเข้ามาอยู่ในโลกซะอีกนะครับ ก่อนการตื่นขึ้นของพวกเอลฟ์ว่ากันว่าเทพีเยวาน่าและเทพราชามันเว ได้ปล่อยให้จิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิตจำนวนหนึ่ง ลงไปอาศัยอยู่ในโลกก่อน จิตวิญญาณเหล่านี้มักปรากฏกายในรูปของสัตว์หรือต้นไม้ อย่างพวกพญาอินทรีหรือพวกเอน แรกเริ่มเนี่ยพวกมันน่าจะถูกสร้างขึ้นมารับใช้เทพวาลาแต่ละองค์ ซึ่งถ้าเจ้า Watcher เป็นหนึ่งในจิตวิญญาณที่ว่าจริงๆเนี่ย มันก็น่าจะทำงานรับใช้เทพอูโม วาลาแห่งสายน้ำและท้องทะเล ซึ่งทฤษฎีนี้ก็มีแฟนโทคีนเชื่ออยู่เป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับ นักเขียนชื่ออาริสันฮาวเขียนไว้ว่าเจ้า Watcher อาจเป็นอสุรกายเก่าแก่จำพวกคราเคนที่มอร์กอตจับมาครอบงำและเพาะพันธุ์ขึ้นในป้อมปราการของมันที่อูทุมโนและอังบัน อาจจะเพื่อใช้เป็นยามเฝ้าประตูนะครับ นักเขียนอีกคนชื่อเดวิดเดย์ซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือ An Illustrated Encyclopedia เรียกเจ้าสัตว์ตัวนี้ว่า The Great Kraken เป็นอสูรร้ายที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตำนานของชาวสแกนดิเนเวีย แต่ตัวโทคีนเนี่ยไม่เคยเรียก Watcher ว่าคราเคนนะครับ แล้วก็ไม่เคยบอกด้วยว่าใน Middle Earth เนี่ยมีคราเคนอยู่ ส่วนนักเขียนอีกคนที่ชื่อ J.E.A. Tyler เนี่ยยิ่งแปลกกว่าครับเขาบอกว่าเจ้า Watcher เนี่ยเป็นมังกรครับ โดยเขาอธิบายว่าเจ้าสัตว์ร้ายนี้ใช้พละกำลังและความเร็วในการจู่โจมศัตรูซึ่งเป็นลักษณะเด่นของมังกรเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นมังกรครับ แต่ไม่ว่าต้นกำเนิดของมันจะมาจากอะไรในยุคแรกๆเนี่ยเทพโอโรเมก็มักจะออกมาล่าพวกอสุรกายเหล่านี้ใน Middle Earth อยู่บ่อยๆเพื่อปกป้องบุตรแห่งอิลูวาตาที่กำลังจะตื่นขึ้น เป็นไปได้ว่าเจ้า Watcher ที่เราได้เห็นเนี่ยอาจจะเป็นอสูรของมอร์กอธที่หลบเลี่ยงการตามล่าของเทพโอโรเมและรอดจากการล่มสลายของป้อมอังบัน จนมาถึงยุคที่ 3 แต่มันก็มีเงื่อนไขข้อหนึ่งที่ประหลาดครับนั่นก็คือถ้าเจ้า Watcher เป็นข้ารับใช้ของมอร์กอธจริงๆเนี่ยทำไมมันถึงไปอยู่ในน้ำได้ ถ้าใครเคยอ่านตำนานซิมมารินเนี่ยจะเห็นว่าสมุนส่วนใหญ่ของมอร์กอธถ้าไม่ได้อยู่บนบกอย่างพวกหมาป่าก็บินได้เหมือนมังกรและค้างคาวปีศาจ แต่ไม่ค่อยมีใครได้ยินนะครับว่ามีเบสตนไหนของมอร์กอธเนี่ยอยู่ใต้น้ำเลยสาเหตุก็เพราะว่าสมุนของมอร์กอธส่วนใหญ่นั้นเกลียดแม่น้ำและทะเลมากถ้าเลือกได้เนี่ยจะไม่เข้าใกล้เด็ดขาดครับเพราะมันอยู่ในการควบคุมของเทพอูโมจนแม้แต่มอร์กอธเองก็ไม่อยากจะไปเหยียมกับมหาสมุทรเท่าไหร่ แต่ถ้าเจ้า Watcher ไม่ใช่ลูกสมุนของความมืดแฟนโทคินบางคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมมันถึงมาปิดทางหนีของพวกคนแคระและโจมตีคณะพันธมิตรแห่งแหวนโดยเฉพาะโฟรโดเหมือนกับมีใครส่งมันมาซะอย่างนั้นล่ะครับ แต่ส่วนตัวแอนนี่คิดว่าเจ้าสัตว์ร้ายพวกนี้นี่ไม่จำเป็นต้องอยู่ใต้อำนาจของใครครับเพื่อที่จะเข้าโจมตีเหยื่อบางทีแรงจูงใจของมันอาจจะเรียบง่ายอย่างมันหิวก็ได้ครับ ถ้ามองในแง่นี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นสัตว์ตามธรรมชาติที่ไม่ได้โดนมอร์กอธหรือซารอนครอบงำแต่ดุร้ายด้วยตัวมันเองเหมือนอย่างเจ้ามังกรสมอก และนั่นก็คือเรื่องราวอันน้อยนิดเกี่ยวกับเจ้า Watcher in the Water ครับที่เหลือเป็นทฤษฎีหมดเลยนะ มันปรากฏตัวขึ้นอย่างลึกลับในเรื่องราวของ Lord of the Ring และก็หายไปอย่างลึกลับพอๆกัน ว่ากันว่าหลังสงครามแหวนสิ้นสุดลงพวกคนแคระก็ได้กลับมายึดครองมอเรียอย่างสมบูรณ์อีกครั้ง สายน้ำซีรานอนและทะเลสาบถูกชำระล้าง เขื่อนที่กั้นน้ำไว้ถูกทำลายปล่อยให้สายน้ำไหลไปตามธรรมชาติเหมือนเดิม ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า Watcher in the Water ไม่แน่ว่ามันอาจจะถูกพวกคนแคระฆ่าตายไปแล้วหรืออาจจะมุดกลับลงไปใต้โลกอีกครั้งกลายเป็นอีกหนึ่งในปริศนาที่ไม่มีคำตอบของจักรวาลโทคีนก็กองรวมๆอยู่กับต้นกำเนิดของอุงโกเลียนและทอมบอบาดิลที่คนอ่านไม่รู้ตัวละครในเรื่องก็ไม่รู้และเผลอๆคนเขียนเองก็อาจจะไม่รู้ด้วยเหมือนกันครับ และนั่นก็อาจจะเป็นการดีที่สุดแล้วล่ะครับเพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรรู้หรือไม่อาจทำความเข้าใจก็ได้นะ เอ๊ะผิดจักรวาลหรือเปล่าเนี่ย ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อให้ไม่พลาดคลิปตอนหน้าของ Fan Faction Studio นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ